สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับซึ่งอยู่ที่ตำบลมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูรถไฟกันที่สถานีแห่งนี้นะสถานีมวกเหล็กเนี่ยก็เป็นสถานีที่ ตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศหุบเขานะครับผมเป็นสถานีเล็กๆบรรยากาศโดยรอบนะครับก็มีความสดชื่นนะจริงๆผมเคยมาถ่ายคลิปที่สถานีแล้วเมื่อประมาณปีหกสี่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการดูรถไฟกันแบบเพลินๆทางฝั่งนี้นะครับก็เป็นฝั่งที่ไปอำเภอปากช่องนครราชสีมานะครับเราเห็นสะพานรถไฟที่อยู่ด้านหน้าอันนี้คือสะพานข้ามคลองมวกเหล็กนะครับซึ่งเป็นจุดแบ่งระหว่างอำเภอมวกเหล็กสระบุรีกับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่สถานีแห่งนี้กันนะครับ สำหรับทางด้านนี้นะครับก็คืออาคารสถานีปัจจุบันนะครับ ก็เป็นอาคารสถานีเล็กๆที่มีความคลาสสิกสวยงามนะครับด้านนี้ก็อาจจะมีมุมถ่ายรูป ส่วนถัดไปทางด้านนี้นะครับประมาณสัก สองกิโลนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีมวกเหล็กใหม่ นี่นะครับก็จะไปทางนี้ซึ่งเมื่ออนาคตนะครับ โครงการทางคู่ช่วงมาบกระเบาถนนจิระเปิดเนี่ย รถไฟนะครับก็อาจจะไปใช้สถานีมวกเหล็กใหม่แล้วก็อาจจะวิ่งเส้นด้านบนนี้นะครับนี่คือเส้นทางรถไฟทางคู่นะครับที่เขาสร้างยกระดับนะครับเพื่อข้ามพื้นที่แอ่งกระทะอำเภอมวกเหล็ก นี่นะครับส่วนด้านหน้านี้ก็เป็นพื้นที่ของตัวอำเภอมวกเหล็กนะครับด้านนี้ก็มีร้านคาเฟ่อเมซอน ก็สามารถนั่งจิบกาแฟนะครับแล้วก็ดูรถไฟกันได้ ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับที่สถานีรถไฟมวกเหล็กเดี๋ยวเราไปดูรถไฟกันนะครับ
โปรดทราบสำหรับรถเร็วขบวนที่ หนึ่งสามห้า เมื่อออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้วจะหยุด สถานีปากช่องสีคิ้วสูงเนินนครราชสีมาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามห้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี กำลังออกจากสถานีมวกเหล็ก วันนี้ก็ทำขบวนโดยรถจักร คิว เอส วาย ห้าสองสองเก้า นะครับ หลังจากออกจากสถานีมวกเหล็กนะครับก็จะจอดสถานีปากช่องเป็นสถานีต่อไป ตอนนี้มีขบวนรถสินค้านะครับเข้ามาในชานชาลาที่สอง ทำขบวนโดย จี อี เอ นะครับ สี่ห้า สามแปด คิดว่าเดี๋ยวน่าจะรอหลีกขบวนสองสามสี่นะครับสุรินทร์กรุงเทพ เป็นขบวนรถสินค้าตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวนสองสามสี่ก็จะเข้าในชานชาลาที่หนึ่ง นะขบวนสองสามสี่มาแล้วนะครับรถจาก จี เอ เหมือนกันเลยอ่า จี เอ มาเจอ จี เอ นะ ตอนนี้ลงสะพานคลองมวกเหล็กมาแล้วนะครับ ลงสะพานคลองมวกเหล็กมาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสู่สถานีมวกเหล็ก สำหรับขบวนสองสามสี่นะครับเป็นรถจักร จี เอ สี่ห้าสี่สาม หน้าเหลืองนะครับผม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก ที่นี่สถานีมวกเหล็ก ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานี
โปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
โปรดทราบสำหรับรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่เมื่อออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี หินลับ ผาเสด็จ มาบกระเบา ชุมทางแก่งคอย เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
มีผู้โดยสารนะครับโบกมือให้ด้วย <laughs> เป็นเด็กนะ ก็ตามที่สถานีประกาศนะครับสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีหินลับสถานีผาเสด็จแล้วก็มากระเบา ขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่นะครับสุรินทร์กรุงเทพ ตอนนี้ก็กำลังจะมีขบวนรถปูนนะครับเข้ามา รถจักรนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ผ่านสถานีรถไฟมวกเหล็กไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามคลองมวกเหล็กทางด้านฝั่งทิศเหนือ นี่นะครับก็เข้าสู่จังหวัดนครราชสีมาแล้วนะฮะ <laughs> มาชมกันต่อในช่วงบ่ายนะครับขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบสองอุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้กำลังข้ามสะพานนะครับคลองมวกเหล็กมาแล้ว เข้าโค้งมาอย่างสวยงามนะครับ เขาเรียกอะไรนะโค้งวงเดือนนะตรงนี้ เดี๋ยวขบวนรถนะครับก็จะผ่านสถานีมวกเหล็ก มาแล้วนะครับ สวยงาม เอ็น เค เอฟ หนึ่งสองสี่สามคันนำ ฝั่งนี้ก็เป็นมุมที่สวยงามนะครับเห็นฉากหลังเป็นภูเขา และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับขบวนเจ็ดสิบเอ็ดก็น่าจะมา ไม่แน่ใจว่าไปหลีกกันที่หินลับหรือว่าผาเสด็จ โหสุดยอดนะครับโชคดีเจอคีฮะนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าทางหลีก สำหรับคีฮะวันนี้นะครับเขาไปโคราชนะครับผม นี่น่าจะน่าจะเอาริ้วเนี่ยไปจอดที่แก่งคอย ก็เป็นทริปค้างคืนนะ โชคดีนะครับวันนี้มาเจอคีฮะที่ มวกเหล็กนะครับผม ก็จะจอดหลีกขบวน เจ็ดสิบเอ็ด นะกรุงเทพอภิวัฒน์อุบลราชธานี ตอนนี้เป็นช่วงว่างนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาบ่ายเดี๋ยวผมก็จะไป ที่ร้านอเมซอนนะครับแล้วก็นั่งกินกาแฟในระหว่างกินกาแฟเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเจอรถไฟวิ่งมาบ้างหรือเปล่านี่นะครับด้านหน้าสถานีก็อาจจะมีทางลง ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ด้านหน้าเยื้องๆกับสถานีหน่อย ไหนๆว่างแล้วนะครับก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านอเมซอนนะครับสาขาสถานีรถไฟมวกเหล็กก็จะเป็นร้านเล็กๆนะครับมีสองชั้นแล้วก็มีทั้งโซน indoor นะครับแล้วก็โซน outdoor นี่นะครับด้านขวาก็มีโซนดาดฟ้าด้วย บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออยู่ริมทางรถไฟก็ เหมาะนะครับสำหรับ เขาเรียกไงนะคนรักรถไฟอย่างพวกเรา เดี๋ยวเข้าไปในร้านนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับของร้านอเมซอนสาขาสถานีรถไฟมวกเหล็ก ฝั่งตรงข้ามนะครับก็เห็นอาคารสถานีรถไฟมวกเหล็กนะ มีภูเขานะครับเป็นฉากหลังที่สวยงามพร้อมกับด้านหน้านี้นะครับก็เป็นทางคู่ยกระดับ ข้ามแอ่งกระทะมวกเหล็ก นี่นะครับร้านก็จะมีทั้งโซน indoor นะครับด้านใน แล้วก็ outdoor ก็แล้วแต่ใครชอบบรรยากาศแบบไหนนะวันนี้พอดีว่า อากาศก็ไม่ร้อนนะครับแถมยังมีลมพัดเย็นสบาย ก็เลยมาเลือกโซน outdoor ดีกว่าจะได้ดูรถไฟด้วย นี่นะครับ บรรยากาศที่มวกเหล็ก ตอนนี้น่าจะมีรถสินค้ามานะครับผม ได้ยินเสียงมาจากทางฝั่งคลองมวกเหล็ก ฝั่งปากช่อง รถปูนนะครับ อ้าว <laughs> มาหัวเดียว <laughs> เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง นี่นะครับมาแบบน่ารักน่ารักเลยหัวเดียว <laughs> นะก็ยังดีนะยังมีรถไฟผ่านมาให้ดูบ้าง บนร้านอเมซอนแห่งนี้ ตอนนี้ทางฝั่งบริเวณสะพานคลองมวกเหล็กนะครับก็มีขบวนรถปูนมา มุ่งหน้ามาจากทางปักช่องนะครับไปหินลับ ข้ามคลองมวกเหล็กมาแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะผ่านสถานี รถจักรที่ทำขบวนนะครับหมายเลขอะไรเอ่ย เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะครับ โอ้โหสวยงาม แหมเจอหวีดไปทิ้งแทบตกใจเลย <laughs> หวีดเขาดังนะรถจักร ซี เอส อาร์ เอส ดี เอ สี่ บางคนก็เรียกโดเรมอนนะครับผม ผ่านโค้งไปแล้วนะครับ พวกขบวนรถปูนเนี่ยเขาก็จะมีต้นทางปลายทางที่สถานีหินลับ ก็จะไปส่งตามสถานที่ต่างๆทั่วไทยนะครับทั้งเหนือใต้อีสาน มาชมขบวนรถเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหก ขบวนนี้มาจากอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามคลองมวกเหล็กมานะครับผม เมื่อถึงสถานีมวกเหล็กเนี่ยเดี๋ยวน่าจะหลีกขบวนสองสามสามนะครับกรุงเทพสุรินทร์ ในช่วงบ่ายนี้ก็แดดดีนะ ตอนนี้รถเลี้ยวเข้าทางหลีกแล้วนะครับ รถจักรที่ทำขบวนนะครับเป็น คิว เอส วาย ห้าสองหนึ่งสี่
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็ก ที่นี่สถานีมวกเหล็ก ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีมวกเหล็ก ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่สองเป็นรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหก รับผู้โดยสารจากสถานีต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถตามตั๋วโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โปรดทราบที่นี่สถานีมวกเหล็กสถานีมวกเหล็กค่ะ
เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับกับขบวนหนึ่งสามหกนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวขอตัวขึ้นรถก่อน ตอนนี้ผมก็อยู่บนขบวนหนึ่งสามหกแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาชมขบวนรถธรรมดาที่สองสามสามกรุงเทพสุรินทร์เข้าสถานีมวกเหล็กเป็นการปิดท้ายคลิปนี้ แต่วันนี้ก็ได้ชมกันไปพอสมควรนะครับรถไฟที่สถานีมวกเหล็กทั้งรถโดยสารแล้วก็รถสินค้าหลายขบวนโดยเฉพาะรถปูน สำหรับขบวนสองสามสามนะครับรถจากอัลสตอม เข้าในชานหนึ่งนะครับผมเป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู สี่หนึ่งสามแปด
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีมวกเหล็ก ที่นี่สถานีมวกเหล็ก ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีมวกเหล็กก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาขบวนที่สองสามสาม รับผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทาง สำหรับรถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่สองเมื่อออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่
เมื่อขบวนสองสามสามเข้าจอดนะครับ ขบวน หนึ่งสามหก ก็
ผาเสด็จ
ออกสถานีมวกเหล็ก
บึงนางแลทองสระบุรีเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ รถธรรมดาขบวนที่สองสามสามที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่หนึ่งเมื่อออกจากสถานีมวกเหล็กไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่
สำหรับขบวน หนึ่งสามหก นะครับสถานีต่อไปที่จะจอดคือสถานี
ตามลม บางกระโส แสม
ผาเสด็จ
ปากช่องเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
มีผู้โดยสารบนขบวน สองสามสาม นะครับ หลายคนก็ทักทายผม ขอบคุณมากนะครับผม <laughs> นะปิดท้ายกับบรรยากาศที่สวยงามนะครับ สถานีมวกเหล็ก บรรยากาศแบบ หุบเขานะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ชมรถไฟที่สถานีมวกเหล็ก แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ